สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับผมกับพวกเราร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ พวกเราก็มีสินค้ามานำเสนอนะครับผมก่อนจะทิ้งทวนช่วงก่อนสงกรานต์นะครับผมแต่ว่าร้านเราก็ยังเปิดบริการเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีวันหยุดนะครับ บางทีอาจจะพี่ๆท่านมา พี่ๆท่านไหนที่มาทางร้านนะครับผมมาเลือกซื้อสินค้าได้เลย เพราะว่าเรายังมีพนักงานอยู่ที่ร้านอยู่นะครับผม ก็ยังเปิดเป็นปกตินะครับผม บางทีผมก็ยังอยู่นะครับผมบางทีก็จะมี ไปภารกิจติดภารกิจนิดหน่อยนะผมก็คือภารกิจทางด้านเวทีเครื่องเสียงของเรานะครับผม บางทีผมก็ไปไปมาๆนะครับผม หรือว่าพี่ท่านไหนจะเข้ามาดูสินค้าก็โทรนัดได้นะครับผมแต่ว่าที่ร้านก็ยังมีพนักงานอยู่เหมือนเดิมนะครับผมถ้ามีอะไรก็สายตรงหาผมได้เหมือนเดิมนะครับผมบางคนว่า บางทีมาหาเฮียเฮียไม่เห็นอยู่เลยนะครับผมก็เลยบอกว่าถ้าพี่จะมาหรือว่าพี่อยากพบผมหรือว่า อยากให้ผมแนะนำสินค้านะครับผมก็สามารถโทรมานัดก่อนล่วงหน้าได้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามีสินค้าที่เราภูมิใจนำเสนอมาให้พี่ได้ชมกันนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะครับผมผมให้ชมกันเลยนะครับผม เอาเป็นตัวใหญ่กันหน่อยนะครับผมเป็นรุ่นบิ๊กบึ้ม big size นะครับผม จากค่ายดังนะครับผมทางสุรินทร์นั่นแหละนะครับผม จากค่าย TNK นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น Turbo 7K นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลย บางคนบอกว่า เอ้าจานตัวใหญ่ขนาดนี้ จะเล่นไฟบ้านได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะมาชมข้างในกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ชมสเปคกัน อู้ยอดเลยครับ นี่ครับ หม้อแปลงมหึมานะครับผม ลูกใหญ่นะครับผม นี่แหละข้างในครับผม คาปลาก็2 4 6 8 10 12 14 14 ลูกนะครับ ทรานซิสเตอร์จัดเต็มนะครับผม ตัวนี้ข้างข้างละ16คู่เด้อฝั่งนี้16คู่ แล้วก็ฝั่งนี้อีก16คู่นะครับ ไม่ใช่ว่ามีแถวเดียว ตัวนี้เป็นซิงค์ท่อ <coughs> ภาคขยายใหญ่นะครับผม เจ้าของเดิมนะครับผมขับ21นิ้วอยู่ข้างละ4แต่เขาเน้นย้ำมาบอกว่าขับ24นิ้วสบายๆนะครับผมข้างละ4นะครับรุ่นนี้ผมบอกกันแล้วว่าของแรงจริงๆ18นิ้วไม่ต้องพูดถึงครับผมใส่เข้ามาเลย104 105 106นะครับ จัดเข้ามาเลยนะครับผมเนี่ยตัวนี้ สวยมากนะครับ สภาพผมตีให้ประมาณ 95% นะครับ นี่แหละด้านหลังนะครับ มีระบบป้องกัน ฟิวส์นะครับผมฟิวส์ในระบบป้องกัน ภาคขยายนี่ผมถือว่างานละเอียดนะครับผมงานสวยงาม นี่แหละช่างที่ว่าจะเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับผม ก็มีอยู่ไม่ค่อยมากนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ว่าใครนะครับผม <laughs> นะครับผมหมายถึงว่าเจ้าของค่ายหรือว่าค่ายนี้เขา เก็บรายละเอียดดีนะครับผมจะเป็นการพูดถึงแต่ละค่ายไปนะครับผมไม่ได้เจาะจงค่ายไหนค่ายหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับ พี่ๆก็อย่าซีเรียสกันนะครับผมเป็นการนำเสนอนะครับผมของผมเองนะครับ โอเคนะครับผมบอกไอคลิปก่อนผมขายไปแล้วนะเครื่องหนึ่งแต่ตัวนี้เป็นเครื่องที่สองนะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับผม ที่ มอบสินค้านะครับผมที่มอบสินค้ามาให้เรา ทำการต่อยอดเพิ่มกำไรนะครับผมทางเราก็ ขอขอบคุณนะครับผมจากใจนะครับผมทางร้านเราก็เป็นร้านเล็กๆนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายยอดขายแต่ละวันก็ไม่ถึงหมื่น <laughs> ถึงร้อยไว้ก่อนนะครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณนะครับผมที่แบ่งปันมาให้ผมทำกำไรเด้อแต่ของเก่าก็ครับผม โอเคนะครับเทอร์โบ 7K เดี๋ยวมาชมกันอันนี้ ผมเสียบปลั๊กให้ดูก่อน ผมเล่นไฟบ้านเด้อเนี่ยผมเสียบให้ดูบางพี่จะสงสัยว่า อาจารย์มันจะเล่นไฟบ้านได้หรือเปล่านะครับรุ่นนี้มาขนาดนี้นะครับเนี่ย สายไฟผมนะเนี่ย ผมไม่ได้ผ่านหม้อดึงเด้อนะครับผมไปเสียบข้างในในบ้านเลยนะครับนะมาชมกันเลยนะครับ ต้อง ทำการ รีวิวให้พี่ได้ชมกันนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่ามันเล่นไฟบ้านไม่ได้นะครับผมเปิดให้ดูเลยนะครับ การ push stop นะครับผมหรือว่า delay เขาจะค่อยๆดึงไฟเข้ามานะครับผมจะไม่ดึงกระชาก ปุ๊บทีเดียวนะครับผมนี่แหละนะแต่ค่อย speed พัดลมขึ้นมาค่อยๆดึงไฟเข้ามานะครับผม ถือว่าทำระบบได้ดีมากนะครับผม นะครับจากค่ายอาจารย์ธนกรนั่นแหละนะครับผม นี่แหละ หน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับผมเทอร์โบ 7K นะครับผม ไม่ธรรมดา นี่ละผมเปิดให้ดูนะ <laughs> ตอนเปิดเพลงไม่ได้เปิดให้ดูนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะคลิปที่ยาวออกไปนะครับผม นี่ละหน้าตาสวยๆงามๆนี่แหละเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ผมปิดให้ดูนะครับผม ไอเทอร์โบ 7K นะครับผมจากค่าย TNK นะครับผมสวยๆอย่างนี้นะครับผมสเปคขับ18 21 24นะครับ104 105 106ข้างละ4สบายๆนะครับผมเหมาะจะงานเครื่องไฟงานดนตรีคอนเสิร์ต ได้ทุกอย่างทุกแนวแล้วแต่พี่จะขับนะครับผม ค่าตัวนะครับผมสภาพตัวนี้ผมถือว่าประมาณ 95% นะครับผมบอกเลยว่า 95% รอยยึดน็อตยังไม่มีนะครับ แต่ผมให้ดูก่อน 95% เราเปิดกันที่ราคานะครับ 27,900 บาทนะครับผม 27,900 บาท ถ้าพี่ท่านไหนว่าแพงอาจจะสอบถามไปทางค่ายได้ว่าถ้าประกอบของใหม่ ประมาณเท่าไหร่นะครับผมไม่อยากเปิดราคาให้ฟังเดี๋ยวไปถามเจ้าของค่ายเองแล้วกัน ผมว่าต้องมีหลัก3ขึ้นไม่ หรือไม่ก็เป็นน่าจะ4นั่นแหละครับผมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรุ่นเล็กอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมเป็นรุ่น เทอร์โบนะครับผม 3.4K นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น 4 Channel อาจจะถูกใจพี่ๆหลายคนนะครับผมที่หาแอม 4 Channel ไว้ขับกลางแหลมไว้ขับแหลมนะครับผมหรือจะขับเบสก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เลือกว่าต้องขับกลางหรือขับเบสหรือขับกลางไปขับแหลมนะครับผม เนี่ยด้านหลังมาดูครับ นี่ด้านหลังนะครับ อุปกรณ์ที่ลงให้นะครับแจ็ค lead ของแท้นะครับ ตัวนี้ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ Speakon lead ของแท้ตัวนี้ทนนะครับ แจ็คตัวแจ็คก็จะเป็นตัว combo jack สามารถใส่ได้นะครับผมทั้งแจ็ค phone หรือว่า XLR นะครับผม หรือว่าจะเป็นในโหมด Parallel Stereo นะครับผม Parallel Stereo นะครับ อาจจะ ใส่เข้า 2 แต่ออก 4 ก็ได้เขาจะมีโหมดให้เราปรับนะครับผม การระบบตัด อัตโนมัติเมื่อมีช็อตมีการช็อตของลำโพงนะครับเมื่อมีการช็อตของไฟ AC นะครับ อ่ะมาชมกันเลยนะครับข้างใน เทอร์โบ 3.4K นะครับ เนี่ย รุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ สวยทุกตัวครับ เนี่ยผมให้ดูงานก่อนนะครับ ผมให้ดูงานก่อน เนี่ย การเก็บสายไฟการวางอุปกรณ์นะครับผม ทรานซิสเตอร์บนล่างนะตัวนี้ นี่ครับ หม้อแปลง4คอลูกใหญ่นะครับผม ทองแดงแท้แน่นอน นะผมให้ดูสายให้ดูการวางอุปกรณ์ โอ้บอกเลยว่าสวยสดงดงาม ของที่สวยงามอย่างนี้นะครับผม <laughs> ย่อมจะมากับราคานะครับ คุณภาพสูงก็ต้อง สภาพสวยงามก็ต้องมากับราคาที่ ก็ไม่ถือว่าติ้งหรอกครับ ก็สมน้ำสมเนื้อแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาดู การเปิดเครื่องกันก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวแค่2ตัวก็ทำคลิปยาวเพราะว่าผมต้องการ ให้ลูกค้าได้ทราบรายละเอียดเยอะที่สุดนะครับนะ ของดีๆของสวยๆมันก็มีเยอะ แต่ว่า บางท่านอาจจะต้องการรู้ เบื้องลึกเบื้องตื้นนะครับผม แต่ว่าผมก็ขออนุญาตเป็น รีวิวเป็นคร่าวๆก่อนนะครับผมบางทีอาจจะไม่ลงลึกเท่าไหร่นะครับ นี่แหละผมให้ดูนะครับ สายเส้นใหญ่นะครับผมสาย AC เส้นใหญ่ทั้งสองรุ่นนะครับเนี่ย เส้นใหญ่นะครับ ปลั๊กก็เป็นปลั๊กหัวปลั๊กแข็งนะครับผมเสียบให้ดูนะไฟบ้านนะครับผมเนี่ย เหมือนเดิมนะครับผม เสียบไฟบ้านนะมาชมกันเลยครับ ว่าหน้าข้างหน้าจะเป็นยังไง เนี่ยนะครับ สวยนะครับผมไฟสี่แถว เทอร์โบ 3K จุด4 3.4K นะครับ นี่นะสวยนะครับ เดี๋ยวข้างในก็จะมีไฟ on สีเขียวอีกตัวหนึ่งนะครับผม คาบา12 ลูกตัวใหญ่นะครับผม เป็น100วืนไอ100โวลต์ นะครับผม100โวลต์10,000ไมโครนะครับ 10,000ไมโคร UF นะครับผม นี่แหละพัดลมเทอร์โบ4ตัวนะครับผม โอ้สวยๆครับผม สเปคนะครับผม เจ้าของเดิมขับ 15 อยู่นะครับ ขับกลางแหลม 15 อยู่ ช่องหนึ่งนะครับ จะใช้อยู่ช่องหนึ่ง4ตู้นะครับผม ตัวเดียวจะขับ 16 ใบอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็คือกลางแหลม 12 นิ้วนะ อันนี้คือประสบการณ์จริงเขาเพราะว่าตู้หนึ่งมันเป็นตู้8จะใช้อยู่ช่องละ2ตู้ก็4ดอกนะครับผม กลางอย่างเดียวนะครับ กลางอย่างเดียว นะครับ โหลดไปเลยครับผม ขอให้กำลังลำโพงไม่สูงขับได้นะครับผม ผมแนะนำเป็น 12 15ช่องละ3ดอกยังได้สบายๆนะครับผม จัดไปเลยหรือจะช่องละ4ในลำโพงที่ขนาดวัตต์น้อยๆไม่วัตต์ไม่เยอะนะครับผม หรือจะเป็นขับเบสจุด4คูณ4นะสบายเลยครับ ผมบอกเลยว่าสบายจุด4คูณ4นะครับผม โอเคนะครับผม ข้อมูลครบถ้วนสวยงามนะครับมีไฟ on สีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับ เสียงอาจจะ ไม่ดังหรอกครับ แต่ว่ามันก็เหมือนมันก็เป็นธรรมดาของพัดลมเทอร์โบนะครับผม นี่ครับ เป็นธรรมดาของเสียงพัดลมเทอร์โบไม่ถึงว่าแรงนะครับ สำหรับ TNK นะครับผม 3.4K นะครับผมรุ่น 3.4K นะครับผม เราขายกันที่ราคานะครับผม เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับ สองตัวนี้สภาพ 95 เหมือนกันนะครับ สภาพ 95 เหมือนกัน TNC Turbo 3.4K ตัวนี้ เราขายกันแค่ราคานะครับผม ขายกันแค่ราคา 15,500 บาทแล้วกันโอเคนะครับผม 15,500 บาท นะครับผม พี่ท่านไหนชอบจัดเลยนะครับผม ผมบอกเลยว่าของสวยๆอย่างนี้หายากมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ร้านเราก็ยังเปิดเหมือนเดิมนะครับผมพี่ๆท่านไหนต้องการขายเครื่องเสียงหรือว่า จัดชุดนะครับชุดเครื่องเสียงชุด2คูณ2 4คูณ4ของคุณก็เชิญได้ที่ร้านนะครับผมราคาประหยัดแน่นอนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ